สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่กันตรีจะมาพามาชมสวนมะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ นะอันนี้เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนอกฤดูนะคะ เพื่อนๆนะคะมะม่วงนอกฤดูแล้วก็ต้องทำออกก่อนนะคะ ออกก่อนราคาก็ดีนะคะ เพื่อนๆลองมาดูนะ เดี๋ยวพามาชมนะคะ ตอนนี้เขาเป็นลูกแล้วนะ เป็นลูกแบบนี้แล้วพร้อมที่จะ จำหน่ายนะคะ อันนี้เป็นมะม่วงแก้วขมิ้น นะคะ ชาวสวนนะคะ ชาวสวนแล้วก็มีความสุขเนาะ นะถ้าเวลา อะไรมันออกอันนี้แก้วขมิ้นทั้งนั้นเลยนะคะ เพื่อนๆลองมาดูวันนี้จะพามาชมนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการเก็บ ผลผลิตนะคะมะม่วงแก้วขมิ้นก็ ลักษณะนะคะ ก็จะเป็นมะม่วง พุ่มสูงนะคะ พุ่มใหญ่เนาะพุ่มใหญ่นะคะ ลูกนึงอันนี้น่าจะเกือบกิโลนะเพื่อนๆลองมาดูนะคะ เป็นมะม่วงที่ใช้กินดิบนะคะ แก้วขมิ้นนะคะ ผิวจะเหลืองสวยมากเลย นะคะ เนาะอันนี้เป็นแก้วขมิ้นนะคะ ลองมาดูนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ พาเพื่อนๆมาชมนะคะ มะม่วงแก้วขมิ้นในสวนนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สั่งซื้อได้นะคะ ใครสนใจสั่งซื้อได้เลยนะคะ เพื่อนๆเนาะ พร้อมส่งนะคะ แต่แต่ไม่มากนะคะห้าโลสิบโลนะพี่กันตรีก็ส่งให้ได้เนาะ นะคะ ใครสนใจแก้วขมิ้นไปกิน กับน้ำปลาหวานนะคะ นะ ก็ อ่า รวมส่งด้วยนะคะ รวมส่งด้วยนะกิโลละสามสิบเนาะ ค่าส่งด้วยนะคะ ค่าขนส่งด้วย นะเพื่อนๆเพราะว่าค่าขนส่งก็แพงอยู่นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหน สนใจนะคะ สนใจก็ ก็โทรเข้ามาเลยนะคะ หรือเบอร์ไลน์ก็ได้นะคะเนาะเพื่อนๆ ก็อร่อยนะคะ แก้วขมิ้นเป็นมะม่วงที่ กินดิบนะคะ สีเขาจะเหลืองสวยนะคะ ถ้ายิ่งแก่ยิ่งอร่อยนะคะ ทำกินกับน้ำปลาหวานนะยิ่งอร่อยนะคะ วันนี้ก็เลย พาเพื่อนๆมาชมนะคะ ชมมะม่วงแก้วขมิ้น ใครสนใจทักมาเลยนะคะ เพื่อนๆเนาะ อ่าสนใจทักมาเลยนะคะ รวมค่าส่งด้วยนะคะ พี่กันตรีคิดคิดค่าส่งด้วยนะคะ กิโลสามสิบหรือคุยกันได้นะคะ เพื่อนๆเนาะ คุยกันได้มะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ ใครสนใจ นะคะ ก็ มะม่วงนะคะบางตัวก็ติดนะคะเนาะนอกฤดูบางบางชนิดก็ไม่มีเลย เป็นปีๆไปนะคะแต่ปีนี้แก้วขมิ้นจะดกมากเลยนะคะจะเยอะมาก นะคะผิวพรรณดีด้วยนะคะลูกใหญ่นะคะเพื่อนๆดูนะ ลูกใหญ่มากเลยนะคะ ใครสนใจสั่งได้นะคะแก้วขมิ้น พาเพื่อนๆชมนะคะ ผิวพรรณดีมากเลยนะคะเพื่อนๆลักษณะลูกยาวนะคะลูกจะยาวๆก็ ไม่เหมือนน้ำดอกไม้นะแต่ก็จะสวยกว่า จะออกเปรี้ยวนะคะออกเปรี้ยวนิดนึง สีเหลืองสวยนะคะ แก้วขมิ้น ปีนี้มะม่วงอื่นๆไม่ค่อยมีนะคะเพื่อนๆเนาะก็คงจะมีอันนี้แหละมีแก้วขมิ้น พาเพื่อนๆมาชมนะคะชมสวนมะม่วง แก้วขมิ้น ถือว่าเป็นมะม่วงที่มีความทนทานนะคะ หนอนแมลงไม่ค่อยรบกวนนะเพื่อนๆลองมาดูนะคะ ถ้าเขาติดเขาจะเป็นพวงเลยนะคะเพื่อนๆลำต้นใหญ่แข็งแรงแล้วก็ ลูกไม่ค่อยร่วง นะคะอันนี้คือ ลักษณะเด่นของมะม่วงแก้วขมิ้นนะคะเพื่อนๆ กินดีด้วยนะคะอร่อยด้วย กินกับน้ำปลาหวานหรือน้ำพริกเกลือเนี่ยอร่อยนะคะเพื่อนๆนะคะ ใครสนใจทักมาได้นะคะเพื่อนๆก็ยังมีอยู่นะคะเนาะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆชมนะคะ เรามาชมสวนกันวันนี้ ชมสวนมะม่วงแก้วขมิ้น ตรงนี้ดกมากเลยนะคะเพื่อนๆลองดู ดกจริงๆเลย ผิวพรรณดีนะคะสวยมากเลย ดกจริงๆเลยนะคะเพื่อนๆลองดูนะ